พอดีผมไม่ได้วมก็ได้นะคะองคือยัค่าอ๋อสวกันได้ข้วมาทอะไรได้บ้างครับพี่บอกน้องผมหน่อยดีน้องผมครั้งแรกจริงถ้าถูกใจคนไหนก็เรีไปคุยส่วนตัวอันนี้คือห้องละคืนละมื่นกว่าเนาะมื่นสี่มื่นสเจ็ดพัน ออกไหมออ0มาเออส่งส่งยพี่กันเลยส่งเงนกบ้าทสองหมื่ดรอที่อเวะหมื่นเออหมื่นเอดห้องคืนละหมื่นกว่ามาเบิ้งกันซาอันนี้คือเตียงนอนเออไผ่กูดลวลนะว่าเตียงนอน <c oughs> นี่คือเตียงเสริมขอเตียงเสริมเพิ่มนี่คือสองพันห้าเนาะสองพันห้าร้อย บาทห้านี่เพราะว่าเขามีคนใส่ <c oughs> คนมาจ่าเงินเพิ่มมานำ <c oughs> คนมาจ่ <c oughs> ายเงินเพิ่มมานำก็ถือว่าห้องกว้างสะอาดนี่เลยห้องน้ำห้องน้ำกนันใหญ่ก็โอเคอยู่จะไปเที่ยวกัน <c oughs> จ้า <c oughs> ไปใส ไปบาร์โฮสไม่ใช ok. ah. ah you know. ่ไม่ใช่ไม่ชอบกินมักทอเรียนมาโฮสอย่างอยู่นี่เก้าห้ามาเอาเรียนเข้าห้องแมนกินเขาจะให้ได้กินแต่อยู่นอก น่าจะเป็นรรยากศหลายก็ซ้ำเบิ้งบิ้งแล้วเราหนาซ้ำเบิ้งอันจัสองอันอครับแต่ว่าไอเออเขียนอันนีเหียนครั้งแรกตกใจกันว่าเขาเขียนส่วนอะไรมือเราอีกอะดูให้ดูอีกที เรินเอาคุยกับเขาก่อนไหมล่ะคนไหนบอกลงมาเขาได้นะคะชอบคนไหนทันสองก็ได้นะแสงชอบคนลองลองไปดูกับเขาก่อนไหมเดี๋ยวพี่วนมารับเดี๋ยวพี่เดินขี่รถดูก่อนชอบคนไหนเรียกลงไปก่อนไหมล่ะคนอะไรดีก็ได้คนละร้านก็ได้เดี๋ยวพี่ขโมยาเออเดี๋ยวพี่วนมันมาในมาเลยค่ะคนข้างจะให้ให้คนไม่ไอ้นี่ก็มาถามเนาะสงสัยต้องพาตูบี้มาแล้วใ้ตูบี้พูดแล้วในรถอ่โอ้ท่าบอท่าตูตบี้นี่ถือว่าอืม น่าจะาอายน้อยเนาะอายก็น่าจะบ่นนั้นน่าจะบ่นขนาดเป็นยังไงบอบี้มาแบบบอบบีได้บอบบีได้เลยต้องต้องมาลงตัวจริงต้องมาลงตัวจริงต้องมาลงตัวจริงบากราน้ทาบอการนามบอการบอห้าอุษาเปิดไฟเขียวให้ฮะเรื่องเป็นน้อะไรมาบอเนี่ยบอบี้ไดเลยที่ว่าทิ้มาด้วยมั้ยกันเลยพูดไม่ออกมีเหตุผลนะเนี่ยตายแล้ว เรือไปน้ำเขามาน้ำบ่าลองมุมบ่อเขายุ่งเหี้ยแล้วมากันสามคนโอ้ยบวกกัางกันบวกกางคือกัน